เข้าไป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  โอ้ยบชัดว่ะเต้นมือเนาะได้อยู่เนาะ
เฮ้ย ไก่ชาโคครับ
หนึ่งสอง
ไก่ชาโค โอ้ลุ้นลุ้นลุ้น
สุกไม่สุก สุกไม่สุก
มันควรสุกอยู่แล้วแหละ
สุกไม่สุกสุกไม่สุก
สุกอยู่ อย่าล้มก็พอ อย่าล้มก็พอ
อย่าล้มพอ
ขอร้องล่ะ อย่าพิงปิ๊บ ถ้าพิงปิ๊บไม่เห็นอยู่ ฮะ ถ้าพิงปิ๊บไม่เห็นอยู่ ใช่ไง ถ้าพิงปิ๊บนี่คือล้มน่ะ จับได้อยู่จับได้อยู่
องุ่นอะไรนะลูก อะไรน่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะทำให้กินอยู่บ้านเอาไหม
อันนี้ไม่
ฮะ
คืออะไรพ่อ
เออ
เออ ไก่อบปี๊บไหมลูก
ไก่ลุยฟาง
อ๋อแล้วไม่เอาผ้าจับเหรอ
ห่อนวะล่ะ
ฮ้อนบ่พี่ยาย
เอามือเลียปากก่อน
ผ่าได้หัวนั่น
เอามือเลียปาก
โอ้ยมันจะไหวแล้วพี่
เอามือเลียปากยังไงพี่เฟิร์น ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองนะมอง
วันนี้ครับ
วิดีโอใช่ไหมเนี่ยวิดีโอยัง
ถ่ายถ่ายวิดีโออยู่
วันนี้พบกับไก่ชาโคนะ
แทนแท น
ลุ้นมากครับ รุ่นรุ่นรุ่น
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
โอ้ ยแน่นอนเดี๋ยวนะขอภาพหน่อยเว้ยแน่นอนแน่นอนอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หนังกรอบหนังกรอบ
ไก่ดำเกือบเกือบ
หน้าเวทีว่าไง
อย่างนี้แหละ
เออโอเคอยู่โอเคอยู่
ได้อยู่อืมกลิ่นนี้กลิ่น
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่
มาเลยครับ กลิ่นเข้ากล้องเลย
นนทบุรีสู้ไม่สู้
ยังไง อืม
เอาปลายมีดแหลมมานะเคลียร์เคลียร์เอาขี้ดำดำออก
น่า